สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายประโยชน์ของการใช้ปุ่ม F4 ซึ่งมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อดีข้อแรกของมัน อันดับแรกเนี่ยเราสามารถใช้ปุ่ม F4 เนี่ยในการจดจำ action ล่าสุดของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมกดมาที่เซลล์ B2 นะครับ แล้วก็กดเทสีเหลืองลงไปนะครับ ตอนนี้ action ล่าสุดของเราเนี่ยก็คือการเทสีเหลือง หากเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเซลล์ B4 แล้วเรากดที่ F4 นะครับเขาก็จะจำวิธีการเทสีเหลืองของเรา หรือหากเราใส่ตารางให้เขานะครับ แล้วเราเลื่อนลงมากดปุ่ม F4 เนี่ยเขาก็ยังจะจดจำวิธีการทำตารางให้เรานะครับ แต่เขาไม่จดจำสีเหลืองนะ เพราะว่าเขาจำ action ล่าสุดก็คือการใส่ตารางนั่นแหละ เดี๋ยวเราลองกดปุ่ม F4 ตรงนี้นะครับ มันก็ยังจะขึ้น action ล่าสุดที่เราเพิ่งทำตารางไว้นะครับ หากเราเทสีเอาสีแดงแล้วกัน action ล่าสุดตอนนี้ก็คือการเทสีแดงใช่ไหมครับ เรามากดปุ่ม F4 ปุ๊บเขาก็จะเป็นการเทสีแดง หรือเราอาจจะมากดที่คอลัมน์ A นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา delete นะครับ หากเรากดมาที่คอลัมน์แล้วก็กดปุ่ม F4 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 เขาก็จะ delete คอลัมน์ทั้งหมดของเราออกไปเลยนะครับ เพราะว่า action ล่าสุดก็คือการ delete คอลัมน์ อันนี้คือข้อแรกนะครับในการใช้ปุ่ม F4 ในการจดจำพฤติกรรมล่าสุดของเรานะครับใน Excel นะ ข้อต่อมานะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ปุ่ม F4 ในการล็อกเซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ใส่คำว่า hide เข้าไปนะ แล้วเราก็มาเลือกตรงเซลล์ D5 ตรงนี้นะครับ หากเรากดเท่ากับแล้วก็ไปอ้างอิงตรงเซลล์ B2 ตรงนี้นะครับ แล้วกด Enter เนี่ย ตอนนี้ข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ D5 เนี่ยก็คือข้อมูลเดียวกันที่อยู่ในคอลัมน์ B2 ที่เราทำสีเหลืองไว้นะครับ วิธีการล็อกเซลล์เนี่ยเราจะกด F4 นะครับ พอเรากดครั้งแรกเนี่ยเขาจะขึ้น dollar sign มา 2 ตัวนะครับ ความหมายก็คือเขาจะล็อกคอลัมน์ B นะครับ แล้วก็เขาจะล็อกแถวที่ 2 ด้วยนะครับ มันก็คือเซลล์ B2 นั่นแหละ ไม่ให้ขยับไปไหนเลย หากเรากด F4 อีกทีนึง dollar sign ก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ คือไปอยู่ข้างหน้าแถวที่ 2 นั่นก็หมายความว่าเขาจะล็อกแค่แถวที่ 2 กดอีกทีนึงปุ๊บ dollar sign ก็จะอยู่ที่คอลัมน์ B โดยการล็อกที่คอลัมน์ B เท่านั้น แล้วเรากดสุดท้ายกดอีกทีนึงนะครับ ก็คือการกด unlock เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการล็อกแถวก่อนนะครับ แถวตรงนี้นะครับ แถวที่ 2 ไม่ให้มันขยับไปแถวที่ 1 หรือแถวที่ 3 ก็คือไม่ให้มันขยับขึ้นบนหรือขยับลงล่างนั่นเองนะครับ เซลล์ที่เราอ้างอิงเนี่ยขยับขึ้นบนหรือเราขยับลงล่างเนี่ยเขาก็ยังจะโชว์ข้อมูลในแถวที่ 2 อยู่ อันนี้ก็คือการใช้ล็อกแถวนะครับ หากเรากด F4 อีกทีนึงก็คือการล็อกคอลัมน์ หากเราขยับไปทางซ้าย คอลัมน์ทางซ้าย หรือคอลัมน์ทางขวาเนี่ยเขาก็ยังขึ้นเป็นข้อมูล B2 ให้อยู่นะครับ เพราะว่าเราล็อกคอลัมน์ไว้นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือการล็อกทั้งแถวทั้งคอลัมน์นะครับ ทีนี้ไม่ว่าเราจะขยับซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยบนล่างเขาก็จะขึ้นเป็นข้อมูลให้หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์ของมันนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาการใช้ล็อกเซลล์โดยการกด F4 เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นชื่อสินค้า A B C D E นะครับ แล้วก็จำนวนสินค้า ราคาสินค้า เดี๋ยวเราจะมาหายอดขายกันนะครับ ยอดขายเนี่ยก็คือการคูณระหว่างจำนวนกับราคานะครับ โดยการกดเท่ากับเอาราคาเนี่ยไปคูณกับจำนวนนะครับ แล้วกด enter ทีนี้เวลาเรา copy ลงมาเนี่ยมันก็จะไหลตามกันมานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ล็อก ซึ่งมันถูกแล้วนะครับ เราอยากให้มันเป็นแบบนี้ เราก็จะได้มูลค่ารวมของสินค้าทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ copy นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษี 7% แล้วก็เดี๋ยวจะเอา 7% เนี่ยไปคูณกับยอดขายนะครับ ว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ โดยการกดเท่ากับนะครับ เลือกไปที่ยอดขาย แล้วก็กดไปคูณ 7% ด้านบนนะครับ กด enter เราก็จะได้ภาษี 7% ของสินค้า A แล้วนะครับ หากเรา copy ลงมาเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น error นะครับ เซลล์มันขยับตามกันลงมานะครับ นี้เราก็มาดูว่าตรงไหนที่เราอยากจะล็อกมันไว้นะครับ ตอนนี้เซลล์สีแดงเนี่ยมันขยับจากแถว 2 มาเป็นแถว 3 ใช่ไหม แสดงว่าเราจะต้องไปล็อกที่แถวนะครับ เราถึงจะได้ข้อมูลที่เราต้องการ กลับไปที่เซลล์เดิมนะครับ กดไปที่ Formula Bar นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปตรงๆ ตรงนี้ก็ได้นะ dollar sign ไว้หน้าเลข 2 เพื่อที่เราจะล็อกแถว 2 นะครับ แล้วกด Enter เดี๋ยวลอง Copy มาใหม่นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นภาษี 7% ของสินค้าที่ 2 แล้วนะทีนี้ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็ Copy ลงไปได้เลยนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราลองกด F4 เฉยๆดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะ Copy Action ล่าสุดของเรานะ กด F4 เขาก็จะ Copy สูตรมาให้เรานะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ยังง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy ตรงนี้เนี่ยลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะลบข้อมูลที่เป็นตัวเลขตรงนี้ออกไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้สูตร VLOOKUP ในการดึงข้อมูลนะครับด้านบนเนี่ยเอามาใส่ในช่องว่าง เราจะได้เห็นประโยชน์ของการใช้ F4 เนี่ยมากขึ้นนะครับ แต่เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยการพิมพ์ VLOOKUP นะครับ กดแท็บทีนึงนะครับ lookup value เนี่ยให้เราเลือกไปที่สินค้า A ตรงนี้นะครับ กดคอมมาทีนึง แล้วก็ไปเลือกพื้นที่ที่เราจะใช้ในการดึงข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะคุมข้อมูลด้านบนแบบนี้นะครับ ที่เป็นสีแดง กดคอมมาอีกทีนึงนะครับคอลัมน์ index เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมายเลข2นะครับ ซึ่งผมทำไว้แล้วด้านบนตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดึงข้อมูลที่เป็นจำนวนเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่คอลัมน์ที่ 2 จากตารางสีแดงเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นะครับ กดคอมมาอีกทีนึง กดเลข 0 เพื่อเป็น exact match แล้วก็กดวงเล็บปิด enter นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นจำนวนของสินค้า A มาแล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ copy สูตรตรงนี้นะครับ ขยับไปทางขวาทีนึงทีนี้พอเราขยับมาทางขวาทีนึงเนี่ยทุกเซลล์เนี่ยมันขยับตามกันไปหมดเลยนะครับครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะไปแก้ที่ชื่อสินค้านะครับ ชื่อสินค้าเนี่ยเราอยากให้สินค้า A เนี่ยมันล็อกอยู่กับที่ ทีนี้เราก็จะกลับไปที่เซลล์ที่เป็นจำนวนตรงนี้นะครับ กดไปที่ formula bar แล้วก็มาล็อกตรงคอลัมน์ B ตรงนี้นะครับ กด dollar sign เข้าไป ลองกด enter ดูนะฮะ ค่าก็ยังไม่ได้นะ เพราะว่าตารางสีแดงเนี่ยเขาขยับตามมา เดี๋ยวเราก็กลับไปแก้ตารางอีกนะครับ โดยกลับไปที่เซลล์เดิมนะ กดไปที่ Formula Bar ถ้าเราจะไม่ให้ตารางมันขยับเนี่ยเราก็กดคลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็กด F4 นะครับ กด Enter ทีนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา Copy แล้วก็มาวางใหม่นะ ทีนี้เราก็จะได้ราคาที่ 27 บาทแล้วนะครับ ลอง Copy เข้าไปยอดขายตรงนะครับ Copy ไปที่ภาษี ภาษีก็ตรงครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะ Copy ลงมาอีกแถวหนึ่งนะครับ จากสินค้า A ลงมาที่สินค้า B ก็กดวาง เขาก็จะขึ้น Error ให้ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดไปที่ Formula Bar นะครับ ดูว่าตัวไหนที่มันไม่ควรจะลงมานะตรงสีม่วงนะครับ ที่เป็นหมายเลข 2 มันไม่ควรจะลงมานะครับนั่นหมายความว่าเราจะต้องไปล็อกแถว 10 นะครับ เราก็กลับไปที่ Formula Bar เหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่แถว 10 ตรงนี้นะครับ พิมพ์ dollar sign เข้าไปข้างหน้าหมายเลข 10 นะครับ เพื่อที่จะล็อกแถวที่ 10 กด Enter แล้วก็ลอง Copy ลงมานะครับ ลอง Copy ลงมายาวเลยนะครับ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยน่าจะถูกต้องหมดแล้วนะครับ นี่เราก็ลองลากทั้งหมดเลยแล้วกัน ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลที่เหมือนกันกับด้านบนเลยนะครับ โดยไม่ต้องไปนั่งปรับสูตรทีละเซลล์ทีละเซลล์นะครับ เราก็ใช้วิธีการล็อก F4 นี้นะครับ ซึ่งข้อมูลมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ จริงๆถ้าข้อมูลเรามีเยอะเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย มันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ ในการล็อกโดยการใช้สูตร VLOOKUP นะ โอเค อันนี้ก็เป็นประโยชน์ข้อที่2นะครับของการใช้ F4 นะครับในการล็อกเซลล์นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับในการใช้ F4 นะครับไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์หรือเปล่านะครับ ถือว่าเป็นคีย์ลัดแล้วกันนะครับ ก็คือการกด Ctrl F4 นะครับ เวลาเรากด Ctrl F4 แล้วเนี่ยเขาก็จะปิดหน้า Excel ของเราไปเลยนะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยการกดที่ Ctrl แล้วก็ F4 ทีนี้ชีตทั้งหมดที่เรามีอยู่ในหน้า Excel นี้นะครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ กลับมาใหม่นะครับผม อันนี้ผมเปิดไฟล์ใหม่นะ เมื่อกี้เรากด Ctrl F4 ไปแล้วใช่ไหมก็คือการปิดชีตและอีกวิธีหนึ่งคีย์ลัดอีกอันหนึงก็คือการกด Alternate F4 นะครับในการออกโปรแกรมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือกด Alternate F4 นะ มา 1 2 3 Alternate F4 นะครับ แต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่กดแล้วกันนะ ก็คือเดี๋ยวถ้ากด Alternate F4 ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะออกโปรแกรมนี้ไปนะ จะได้ไม่ต้องเปิดมาใหม่นะครับ แต่สำหรับคนที่ดู YouTube อยู่นะครับ แล้วก็กด Alternate F4 เนี่ย มันอาจจะออก YouTube ไปแล้วนะฮะเขาอาจจะออก YouTube ไปแล้ว เพราะว่า Alternate F4 เป็นคำสั่งของ Windows นะครับ ก็คือก็ใช้ในการออกทุกโปรแกรมนั่นแหละนะครับโอเคทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้ปุ่ม F4 นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ หากใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูอีกทีก็ได้นะครับ หรือว่าหากยังไม่เข้าใจอีกเนี่ยก็กดคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ หากใครยังชมมาถึงณจุดๆนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ